อบต.โคกกระเทียมนะครับ เป็นเลขาของท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกกระเทียมนะครับขออนุญาตเป็นตัวแทนของนะครับ ร้องเพลงให้ฟังสักสองเพลงนะครับ ที่จากบ้านนาไป5-6 ปี มาเยือนคนดีด้วยความคิดถึง พี่นอนพบเธอทุกวันทุกวันเคยได้ช่วยกันเก็บบัวในบึง เคยนั่ง รำพึง รำพันรักใต้ร่มโพ เราเคยเล่นน้ำในลำประโด หายเรืออีโปงเก็บดอกสโน ลุยน้ำลุยโคลนหาปูหาปลาทำได้ติดตาแต่เล็กจนโต แทบร้องไห้โฮ ใจหายเสียได้การดา ได้ข่าวว่าสาวไปบวชเป็นชี สูญเสียความดีพี่น้องเมื่อหน้า ถูกมารสังคมหลอกขายรอดตายพี่กลับมา อยากไปเยี่ยมไปหา กลัวเอาน้ำตาไปอวดแม่ชี สุขเถิดแม่ชีอยู่ดีเถิดนา ร้อยโมทนามุ่งมานยามี เจอแสงพระธรรมที่นำเห็นทางเจอแสงสว่างสิ้นเวรกันที ลาแล้วแม่ชีชาตินี้ขอโมทนา ครับ ขอบคุณนะครับสำหรับเสียงตบมือเล็กๆน้อยๆนะครับ วันนี้อบต.โคกกระเทียมมีโอกาสได้มาสัมผัสงาน กระท้อนลพบุรีนะครับ แล้วก็มาได้มีโอกาสได้ร้องเพลงให้ท่านได้ฟังกัน ขอกราบขอบพระคุณท่านนายอำเภอเป็นอย่างสูงครับ สุขเถิดแม่ชี อยู่ดีเถิดนา ร้อยโมทนาหมู่มารยามี เจอแสงพระธรรมที่นำเห็นทางเจอแสงสว่างสิ้นเวรกันที ลาแล้วแม่ชีชาตินี้ขอโมทนา ขอให้เลือกเป่าเพลงนะครับ
จบไปหนึ่งบทเพลงครับ